สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆที่น่ารักนะคะ มาพบกับครูใจนะคะ ในรายวิชาภาษาไทยสำหรับวันนี้นะคะเราจะเรียนนะคะบทที่ 3 ในเล่มวรรณคดีลำนำนะคะ เรื่องรื่นรสสักวาค่ะ ให้เด็กๆนะคะ เตรียมหนังสือนะคะวรรณคดีลำนำเล่มนี้นะคะ ขึ้นมาเลยนะคะ เด็กๆคนไหนที่ยังไม่ได้เตรียมนะคะ ให้เด็กๆไปเตรียมมาเลยค่ะ เมื่อนักเรียนเตรียมหนังสือนะคะมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เด็กๆเปิดไปที่บทที่ 3 รื่นรสสักวาค่ะ เปิดหนังสือไปบทที่ 3 เรื่องรื่นรสสักวาค่ะ แล้วเราก็จะมาเจอหน้านี้นะคะ บทที่ 3 นะคะ เราจะมาอ่านไปพร้อมๆกันนะคะ เริ่มจากด้านซ้ายมือของครูก่อนนะคะ รื่นรสสักวาแสนอ่อนหวาน กลอนขับขานสนอล้ำเกินคำไข ดังถ้อยคำไพเราะหูชื่นชูใจ รู้จักใช้วาจาดีมีคนชม บทที่ 3 รื่นรสสักวา เราจะมาอ่านเนื้อเรื่องไปพร้อมๆกันนะคะ พร้อมนะคะ เริ่มค่ะ บ้านของลุงตลับอยู่ท้ายตลาด มีลำคลองเล็กๆไหลผ่าน ลุงตลับเคยพูดกับเด็กๆอย่างติดตลกว่า เดิมทีลุงอยู่ตลิ่งชัน ที่เรียกตลิ่งชัน เพราะลำคลองที่นั่นมีตลิ่งสูงชัน วันหนึ่งลุงตลับตกจากตลิ่งลงไปในคลอง ถูกจระเข้ตัวหนึ่งไล่จนต้องหนีเตลิดมาอยู่ที่นี่ ทุกวันนี้ก็ยังเข็ดขยาดอยู่ไม่หาย หน้าต่อไปแล้วนะคะ ลุงตลับสานตะกร้าและกระบุง ขายให้พ่อค้าในตลาด เด็กๆชอบลุงตลับ เพราะเป็นคนตลก ลุงตลับยังร้องเพลงได้ไพเราะน่าฟัง เพลงที่ร้องก็ชวนตลก และเป็นเพลงแปลกๆที่เด็กๆไม่เคยได้ยินมาก่อน ลุงตลับบอกว่า ชอบร้องเพลงลำตัด เพลงฉ่อย เพลงอีแซว บางทีลุงตลับก็ร้องสักวาให้เด็กๆฟัง ลุงจะร้องสักวาเพราะๆให้ฟังเอาไหม ลุงตลับพูด สักวานี่เป็นอย่างไรหรือครับลุง เด็กชายอีกคนสงสัย ผมไม่เคยรู้จักมาก่อน งั้นหนูก็ลองฟังดู ลุงจะร้องให้ฟังเดี๋ยวนี้แหละ พูดจบ ลุงตลับก็ขยับตัวตรง แล้วเริ่มร้องสักวาให้เด็กๆฟัง เปิดหน้าต่อไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านนะคะ อ่านแบบบทร้อยกรองขออภัยค่ะ บทร้อยแก้วธรรมดาก่อนนะคะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม แม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพ็ดต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอ่ย เสียงร้องสักวาของลุงตลับช่างสดใสไพเราะและได้จังหวะ พวกเด็กๆพากันตั้งใจฟัง สักวาที่ลุงตลับร้องให้ฟังนั้นไม่ตลก แต่มีความหมายชวนให้คิด เป็นอย่างไร ทำไมเงียบกันไปหมด ลุงตลับถามอย่างแปลกใจ ฟังไม่รู้เรื่องกันเลยหรือ ก็รู้บ้างครับ เด็กชายคนหนึ่งบอก แต่มีบางคำไม่ค่อยเข้าใจ ลุงก็ว่าอย่างนั้นแหละ ลุงตลับพยักหน้าหงึกหงึกบทสักวานี้เป็นบทร้องของเก่า คนแต่ก่อนเขาลอยเรือร้องโต้ตอบกันเวลามีงานรื่นเริง เรื่องที่นำมาร้องก็แต่งเดี๋ยวนั้น แต่ทุกวันนี้ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีใครร้องสักวากันแล้ว อย่างว่านั่นแหละ หนูเอ๋ย คนทุกวันนี้ส่วนใหญ่ เขาสนใจเพลงใหม่ๆ เลยลืมของเก่ากันไปหมด แต่ว่า ขออภัยค่ะ ว่าแต่หนูหนูชอบไหมล่ะ ชอบค่ะ เด็กหญิงคนหนึ่งรีบตอบ ลุงช่วยสอนให้หนูร้องบ้างสิคะ ได้สิ จะเป็นไรไป ลุงตลับรีบตอบ และหนูรู้ไหม สักวาที่ลุงร้องเมื่อสักครู่ เขาพูดถึงเรื่องอะไร เด็กๆพากันคิดอยู่พักหนึ่ง แล้วก็มีเสียงใครคนหนึ่งบอกว่า เรื่องของการพูดของคนเราครับ เขาบอกว่าถ้าพูดจาไพเราะก็มีคนชอบ แต่พูดคำหยาบใครๆก็ไม่ชอบ เก่งมากเจ้าตัวน้อย ลุงตลับชมอย่างพอใจ เห็นไหมว่าการพูดจาของคนเราน่ะสำคัญมาก เวลาจะพูดจะคุยกับใคร ให้นึกถึงสักวาบทนี้ไว้นะ พูดจบ ลุงตลับก็ขยับตัวอีกครั้ง บอกให้เด็กๆล้อมวงเข้ามาใกล้ๆ แล้วเริ่มสอนให้ทุกคนร้องบทสักวาพร้อมกัน ลุงตลับร้องนำด้วยเสียงที่ดังกว่าเดิม ก่อนที่จะขออภัยค่ะ ก่อนที่พวกเด็กๆจะร้องตาม เสียงดังไม่แพ้กัน สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม บ่ายวันนั้น ถ้าใครเดินผ่านบ้านของลุงตลับที่ท้ายตลาด ก็คงแปลกใจที่เห็นเด็กๆนั่งรุมล้อมลุงตลับ แล้วพากันร้องสักวาเสียงดังไปทั้งย่านตลาด จบไปแล้วนะคะ เราอ่านเนื้อเรื่องจบแล้วนะคะทีนี้เรามาดูความรู้เรื่องบทสักวานะคะ บทสักวาจะขึ้นต้นด้วยคำว่าสักวานะคะ เห็นไหมคะเมื่อกี้นะคะ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนนะคะ จะขึ้นต้นด้วยสักวาและลงท้ายด้วยคำว่าเอยนะคะ บทสักวาขึ้นต้นด้วยสักวาลงท้ายด้วยเอย แต่ถ้าเป็นบทดอกสร้อยนะคะ จะขึ้นต้นด้วยเอ๋ยลงท้ายด้วยเอยนะคะ เช่นบทดอกสร้อยกาดำที่เราเรียนไปแล้วนะคะ กาเอ๋ยกาดำนะคะ ขึ้นต้นด้วยเอ๋ยลงท้ายด้วยเอ๋ยสำหรับบทสักวาขึ้นต้นด้วยสักวาลงท้ายด้วยเอ๋ยนะคะ ต่อไปค่ะเรามาฝึกอ่านบทสักวากันนะคะ เราอ่านนะคะ เป็นบทร้อยแก้วอ่านแบบธรรมดาให้คล่องก่อนนะคะแล้วเราจะมาฝึกเป็นทำนองเสนาะนะคะมาอ่านพร้อมๆกับคุณครูอีกหนึ่งรอบ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้มด้วยโลมลม แม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพ็ดต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้าระอาเอ่ย ต่อไปนะคะเราจะมานะคะฝึกนะคะบทสักวาเป็นทำนองเสนาะนะคะ
การอ่านทำนองเสนาะ สักวา พระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมหลวงบดินทร์ไพศาลโสภณ สักวาหวานอื่นมีหมื่นแสน ไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอม กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอม อาจจะน้อมจิตโน้ม ด้วยโลมลม แม้นล้อลามยามหยาบไม่ปลาบปลื้ม ดังดูดดื่มบรเพชร ต้องเข็ดขม ผู้ดีไพร่ ไม่ประกอบชอบอารมณ์ ใครฟังลมเมินหน้า ระอา เอ่ย
จบลงไปแล้วนะคะการ นะคะอ่านสักวานะคะบทสักวาเป็นทำนองเสนาะนะคะเด็กๆไม่ต้องกลัวว่าเราจะออกเสียงไม่ไพเราะนะคะไม่เป็นไรนะคะ ให้เราพยายามนะคะออกเสียงนะคะอาจจะไม่ไพเราะเหมือนกับ ใน YouTube ไม่เป็นไรเลยนะคะเด็กๆไม่ต้องกังวลนะคะ ต่อไปนะคะ ใครรู้จักและเคยเห็นดอกพยอมบ้างรู้จักไหมคะและบอระเพ็ด ดอกพยอมกับบอระเพ็ดที่อยู่ในเนื้อหาของบทสักวาของเราใครเคยเห็นบ้างนะคะใครเคยเห็นเล่าให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะ บางคนอาจจะเคยเห็นบางคนอาจจะไม่เคยเห็นและไม่เคยรู้จักใช่ไหมคะวันนี้นะคะคุณครูมีภาพดอกพยอมแล้วก็ภาพบอระเพ็ดนะคะมาฝากเด็กๆด้วยเดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นภาพของดอกพยอมนะคะดอกพยอมเป็นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่นะคะขึ้นอยู่ตามทุ่งนานะคะกลิ่นของดอกพยอมนี่จะหอมมากนะคะกลิ่นของดอกพยอมจะหอมมากนะคะเด็กๆนี่คือภาพของดอกพยอมเป็นดอกสีขาวแบบนี้นะคะดอกพยอม อันนี้นะคะดอกพยอมสวยงามมากนะคะกลิ่นหอมด้วย นี่คือต้น นี่คือต้นของดอกพยอมนะคะเป็นต้นไม้ยืนต้นขนาดใหญ่เลยนะคะ ต่อไปบอระเพ็ด นี่คือบอระเพ็ดนะคะบอระเพ็ดจะมีรสขมนะคะบอระเพ็ดจะมีรสขมนี่คือภาพของบอระเพ็ดนะคะ บอระเพ็ดใช้ทำอะไรได้นะคะบอระเพ็ดใช้ทำยานะคะพวกยาลดไข้นะคะจะมีบอระเพ็ดยาบางชนิดจะมีบอระเพ็ดเป็นส่วนผสมนะคะคนโบราณนะคะจะใช้บอระเพ็ดนะคะเป็นยานะคะ คุณครูเคยเห็น คุณตานะคะใช้บอระเพ็ดนะคะเคี้ยวบอระเพ็ด คุณครูแบบยืนมองแบบงงมากนะคะเพราะว่าบอระเพ็ดมีรสชาติที่ขมขมมากๆเลยนะคะ อันนี้นะคะเมื่อกี้เขาตัดแล้วอันนี้ยังไม่ตัดนี่คือต้นบอระเพ็ดนะคะและใบ นะคะเป็นไม้เถานะเป็นไม้แบบไม้เถาไม้เลื้อยนะคะ อันนี้ตัดมาแล้วนะคะ นี่เขาตัดไปขายนะคะเห็นไหมคะ ตัดแล้วก็มามัด นะคะ นี่คือบอระเพ็ด นะคะ ต่อไปคุณครูขอถอยหลังนิดนึง เรามาดูนะคะความหมายของบทสักวานะคะบทสักวานะคะเขาบอกว่าสักวาหวานอื่นมีหมื่นแสนไม่เหมือนแม้นพจมานที่หวานหอมนะคะมาดูความหมายกันนะคะพจมานหมายถึงคำพูด นะคะ กลิ่นประเทียบเปรียบดวงพวงพยอมนะคะอาจจะน้อมจิตโน้มด้วยลมลมนะคะเขาเปรียบเทียบนะคะคำพูดของคนนะคะที่พูดจาดีพูดจาไพเราะพูดจาอ่อนหวานนะคะเปรียบเทียบกับกลิ่นหอมของดอกพยอมนะคะใครๆก็ชอบคนพูดจาไพเราะใครๆก็ชอบชื่นชมคนที่พูดจาอ่อนหวานนะคะ ต่อไปแม้ล้อลามหยามหยาบไม่ปลาบปลื้มใครๆก็ไม่ชอบคนพูดจาไม่ไพเราะพูดจาหยาบคายพูดจาไม่อ่อนหวานนะคะดังดูดดื่มบรเพชรต้องเข็ดขมคำพูดที่ พูดจาหยาบคายพูดจาไม่ดีเปรียบเสมือนบรเพชรที่มีรสขม นะคะ ผู้ดีไพร่ไม่ประกอบชอบอารมณ์ใครฟังลมเหมือนหน้าระอาเอ่ยนะคะใครๆก็ไม่ชอบนะคะคนที่พูดจาไม่ไพเราะนะคะคนที่พูดจาหยาบคายทุกคนชอบคนที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานนะคะเหมือนกับกลิ่นหอมของดอกพยอมนะคะไม่มีใครชอบ คนที่พูดจาไม่ไพเราะพูดจาหยาบคายนะคะเปรียบเสมือน ความขม ของบรเพชรนั่นเองนะคะนี่คือความหมายของบทสักวานะคะสักวาบทนี้นะคะเป็นการเปรียบเทียบคำพูดของคนที่พูดจาไพเราะอ่อนหวานดังดอกพยอมคนที่พูดจาหยาบคายพูดจาไม่ไพเราะนะคะเปรียบเสมือน ความขมของบรเพชรนั่นเองนะคะโอเคไปต่อกันเลยนะคะ เมื่อกี้คุณครูให้ชมแล้วนะคะดอกพยอม นะคะกลิ่นหอมมากนะคะ นี่บรเพชรนะคะ โอเคเราอ่านเนื้อเรื่องแล้วต่อไปเราจะมาตอบคำถามจากเรื่องกันนะคะ ข้อที่1บ้านของลุงตลับอยู่ที่ใด บ้านของลุงตลับอยู่ที่ใด กอไก่ท้ายตลาด ขอไข่ท้ายวัดขอควายริมตลิ่งค่ะ เด็กๆตอบข้อไหนเอ่ยนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อกอไก่ค่ะเอาไป1ไลค์นะคะเด็กเก่งมากบ้านของลุงตลับอยู่ที่ท้ายตลาดนั่นเอง ต่อไปข้อ2ลุงตลับมีอาชีพใด ลุงตลับมีอาชีพใดกอไก่ทำนาทำนาก็คือการปลูกข้าวขอไข่จักสานก็คือการสานกระบุงสานตะกร้าสานกระจาดสานต่างๆนะคะขายนะคะขอควายอาชีพนักร้องเอ๊ะลุงตลับทำอาชีพใดเอ่ยนะคะ คำตอบที่ถูกต้องก็คือ ข้อไข่ค่ะเอาไปอีก1ไลค์นะคะโอเคต่อไปข้อต่อไปข้อที่3โอ้โหเมื่อกี้เลยคุณครูเพิ่งสอนไปนะคะบทสักวา ขึ้นต้นด้วยคำใดและลงท้ายด้วยคำใด บทสักวาขึ้นต้นด้วยคำใดและลงท้ายด้วยคำใดก็ไก่ ขึ้นต้นด้วยคำว่าเอยลงท้ายด้วยคำว่าเอ๋ยขอไข่ ขึ้นต้นด้วยคำว่าเอยลงท้ายด้วยคำว่าสักกวาขอควาย ขึ้นต้นด้วยสักกวาลงท้ายด้วยเอย ตอบข้อไหนคะ เอ๊เด็กๆมีคำตอบแล้วแน่ๆเลยนะคะมาดูกันว่าคำตอบที่เด็กๆตอบจะถูกต้องไหม ข้อคอควายค่ะ ขึ้นต้นด้วยสักวาลงท้ายด้วยเอยเอาไปอีก1ไลค์นะคะ3ข้อแล้วไปข้อต่อไปค่ะ ข้อที่4บทร้อยกรองในเนื้อเรื่องที่นักเรียนอ่านนี้ มีใจความเกี่ยวกับเรื่องใดนะคะ ก็คือบทสักวาที่นักเรียนอ่านเนี่ย มีใจความเกี่ยวกับเรื่องใดกอไก่ คำพูด ขอไข่ ดอกพยอม คอควายบรเพชร เอ๊ะคุณครูเพิ่ง สอนไปเมื่อกี้เองเด็กๆจะตอบถูกไปนะคำตอบที่ถูกต้องก็คือ บทร้อยกรองในเนื้อเรื่องหรือบทสักวาพูดถึง คำพูดค่ะเอาไปอีก1ไลค์นะคะโอเคไปข้อที่5ค่ะ ข้อที่5นะคะคำพูดไม่ดีเปรียบได้กับสิ่งใด คำพูดที่ไม่ดีเปรียบได้กับสิ่งใดก็ไก่ เสียงสายลมขอไข่ ความขมของบรเพชรขอควาย ความหอมของดอกพยอม ตอบข้อไหนเอ่ยนะคะ กอไก่เสียงสายลมขอไข่ความขมของบรเพชรขอควายความหอมของดอกพยอม คำตอบที่ถูกต้องก็คือข้อไข่ค่ะเอาไปอีก1ไลค์ถูกต้องนะคะ คำพูดที่ไม่ดีเปรียบเสมือนความขมของบรเพชร ต่อไปงานของเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆนะคะคัดบทสักวาลงในสมุดด้วยตัวบรรจงเต็มบรรทัดค่ะดังตัวอย่างเลยนะคะคัดลายมือสวยๆนะคะแล้วส่งนะคะคุณครูประจำชั้นจะให้คะแนนค่ะ สำหรับชั่วโมงนี้นะคะครูใจนะคะขอตัวลาไปก่อนเด็กๆอย่าลืมคัดบทสักวาและฝึกท่องบทสักวานะคะสำหรับชั่วโมงนี้ ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ชั่วโมงหน้าสวัสดีค่ะ